สวัสดีครับกับรายการ ZoomIn Gammer นะครับ อันนี้คือ ที่ผมให้ดูเนี่ยคือขนาดนี่คือแอดมินทั้งแอดมินและเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ เดี๋ยวเอาชื่อผมไปดูนะครับ แป๊บครับแป๊บครับ สักครู่ครับสักครู่ครับ และนี่ก็คือชื่อผมนั่นเองนะครับ Predator นะครับ เอาแล้วแอดไปแบนใครอีกเนี่ย แปลก นี่อะไรเนี่ย จำนวนค่าจำนวนไปที่ นี่คือวิธีการเติมเงินนั่นเองนะ แค่เนี้ย <laughs> ก็มาโปรโมทเซิร์ฟด้วยกันนะ อันนี้ก็คือ Rocket ก็คือเหมือนเดิมหมดแหละนะฮะ แต่ว่าอัปเดตเป็น 1.6.2 แล้วนะครับ ทุกอย่างก็แคสหมดละ ประตูวับ เห็นไหมเห็นสังเกตดูดีครับ จะเหลือนิดเดียว อันนี้คือแอดมินนั่นเองครับ ดู skin แอดครับ เนี่ยครับ skin แอด หามากอะ <laughs> skin แอด นี่คือ skin ฮ่าฮ่าฮ่า skin แอด จูเนียร์คง แอดชื่อจูเนียร์นะฮะ อันนี้เดอะซีม เฮ้ย พิมพ์ไทยได้แล้ว นี่คือทุ่งหญ้า โอ้โห โอเค อันนี้ไป อุ้ย อันนี้ไปหิมปลายมะ อ้าว ไปไหนอะ อันนี้คือไปป่า ไปปาก ไปป่า ตกเลยเนี่ย โอ้ ตกเลยเหรอ แหลกไปปะนะ อันนี้นี่ครับ ถามว่า home zone เอ้ย มันซื้อตรงไหน ซื้อยังไง นี่ครับ home zone นะฮะ ครับ สวัสดีครับ ก็ สวัสดีครับ ครับ ใครที่ซื้อแล้วมันจะเป็นชื่ออย่างนี้นะครับ ครับ ใครที่ซื้อมันจะเป็นชื่ออย่างนี้นะครับ โซนะฮะ แล้วก็ตามด้วยชื่อเรา นะฮะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อครับ มันก็จะเขียนว่า for sale อย่างนี้นะฮะ for sale ก็ตามด้วยราคาคือ 300,000 บาทนั่นเองครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยมันไม่มีแล้ว เพราะว่าผมทุบออกเองนะฮะ เผลอทุบครับ เผลอทุบ อันนี้ไม่ตั้งใจจริงๆ ขอโทษแอดมินด้วยนะ เผลอทุบครับ อันนี้พูดจริงนะ ผมขอโทษจริงๆนะ เผลอทุบจริงๆนะ อะไร ปึ๊บปึ๊บ นี่ <laughs> เก่าครับ เก่า ครับ อันนี้เป็นไปภูเขาครับ ถามว่าอันนี้ เดอะ เอเจอร์นี่มันใครนะฮะ เพื่อนผมเองครับ มันมาวางตรงนี้เองก็ช่วยไม่ได้นะฮะ ก็ปล่อยไป ไม่แบนหรอก ไม่แบน เฮ้ย นี่ใครเอ่ย เดี๋ยวดูชื่อแป๊บ <laughs> ขับม้ามาต่อหน้าต่อตา อันนี้ to spawn ครับให้กลับไปที่ spawn เหมือนเดิมฮะ อุ๊ย ก็คือมาด้านล่างนั่นเองนี่คือบน spawn ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาแค่ spawn นิดหน่อยอันนี้เป็นหอคอยนะก็ขึ้นไปไต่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 ขึ้นมาก็จะอยู่มันนี่แมวแมวแมว นี่คือสนามเด็กเล่นนะครับ นี่พ่อแม่มานั่งตรงนี้ครับสำหรับคนแบบแต่งงานในเกมมาแล้วเงี้ยครับนี่เป็นสนามพูดให้ลูกเล่นสไลเดอร์สไลเดอร์ อันนี้จะเป็นสไลเดอร์ของจริงครับสไลเดอร์ เย่ตื้อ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  ตื้อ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  นะอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อย่าไปคิด แบงค์นะฮะแบงค์ก็ไม่มีอะไรครับมียามด้วย อันนี้สระว่ายน้ำครับ ถามว่านี่เป็นอะไรนี่มันเป็นจุด AFK นั่นเองนะครับ เนี่ยเวลามาจะ AFK ก็พิมพ์ทับ AFK ปุ๊บมันก็จะขึ้นชื่อแล้วว่า is now AFK นะครับ มันก็จะเขียนว่า is no longer AFK ถ้าเราดิ้นไม่แต่นิดหน่อยนะ นะครับ เดี๋ยว <laughs> หนีแอดมินแบบ อย่าเพิ่งมานะเอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาแอดมินไม่อยู่ อันนี้ผมไม่ได้คิดจะทำลายเซิร์ฟหรือว่าต่างๆนั้นเองนะฮะอันนี้คือ อธิบายให้ฟังว่ามันมีปลั๊กอินของสำหรับสตาร์ทนะปลั๊กอินอะไรบ้างที่มันใช้ได้นะฮะ ทับ V ครับเพื่อล่องหนนะครับ ครับล่องหนตัวตนนะฮะเดี๋ยว ล่องหนตัวตนหมายถึงว่าไม่แบบคนอื่นจะมองไม่เห็นเราอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นนะฮะ ท่านจะลองกดทับ V อีกรอบหนึ่งนะฮะ ออกแล้วนะฮะ อันที่คือ NUKE นะนัก มันก็คือการ <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือทับ SMITE สมัยปมปมปมให้เราชี้ไปทางที่เราต้องการจะผ่านแล้วก็ทับสมัย จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ